พี่พชร์แต่งตัวมาวันนี้แบบเท่าไหร่อะไรยังไงได้ไหมคะ แบบว่าตัว
แต่งตัวธรรมดา ก็มีเสื้อนี้ Balenciaga 140,000
อ่า
อันนี้ก็ประมาณ 29,000 หมวกก็10,000 กว่าบาทกางเกง Balenciaga
เออ
49,000 แล้วก็รองเท้า
ค่ะ
Balenciaga 39,000
ว้ายหนังเรื่องใหม่เหรอคะพี่พชร์เห็นว่าอุ้ยตัวละครมีแต่แบบคุมอยู่เหรอคะ
ตัวที่เอามาเล่นก็ตัวตึงทุกคนนะครับจะถามว่าคุมอยู่ไหมก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับก็เรื่องเสือเผ่น
ผู้กำกับกระจอกหนังไม่ปัง
มันก็มีทั้งคนรักและคนเกลียด
เออ
ถ้าหนังพี่ไม่ปังพี่ไม่ได้อยู่ถึงป่านนี้นะพี่ก็ต้องไปตั้งนานแล้วหนังมันได้เงิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะกลับมาอยู่กับโซบีนะคะในรายการขอดูBagนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราไม่ได้เอากระเป๋ามานะคะคุณผู้ชมแต่มีเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าทั้งตัวยังไงคะพี่พชร์
ก็ทั้งตัวก็เสื้อผ้าครับ
สวัสดีพี่พชร์ค่ะ
สวัสดี
พี่พชร์คะวันนี้ไม่มีกระเป๋าให้เปิดเพราะว่ารายการเราขอดูBagคือต้องเปิดกระเป๋าแต่ว่าไม่มี bag ให้ดูแต่ขอดูแบบพี่พชร์แต่งตัวมาวันนี้แบบเท่าไหร่อะไรยังไงได้ไหมคะแบบว่า
ก็แต่งตัวธรรมดา
รวม
ก็มีเสื้อนี้ Balenciaga
เท่าไหร่คะตัวนี้
140,000 อันนี้ก็ประมาณ 29,000 20,000 อะไรเนี่ยแหละ
29,000
แล้วก็หมวกก็10,000 กว่าบาทหรือ 20,000 จำไม่ได้แล้วแว่น
เออ
Cartier
อุ้ยแว่น Cartier เท่าไหร่คะตัว
กางเกงก็
ลายนี้แว่น Cartier รุ่นนี้สวยมากเลยนะคะพี่พชร์
พอไปอยู่กับแดดแล้วมันจะเป็นสีดำๆนะ
ใช่ รุ่นนี้เท่าไหร่คะ
ไม่บอกได้ไหม
ว้าย
เพราะเดี๋ยวคนขโมยไงเพราะมันแว่นมันอันเล็กขโมยง่ายแต่พวกเสื้อผ้าเนี่ยไม่
ใครจะมาขโมยคะในกอีงจะมีคนขโมยของพี่พชร์หรอ
ขโมย ม คนขับรถไง
ว้ายคนขับรถนั่งอยู่ตรงนี้หรอคะขโมยหรอคะ
ไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็กางเกง Balenciaga
เออ
49,000 แล้วก็รองเท้า
ค่ะ
Balenciaga 39,000
ว้ายเอาออกมาเลยค่ะ
รีดผ้าได้เลยนะ
ประมาณเกือบ300,000เนาะ
ไม่ก็เราชอบแต่งตัวไม่ใช่อวดรวยนะ
จริงๆพี่พชร์เป็นคนแต่งตัวสไตล์นี้แบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่แต่งตัว street อยู่แล้ว
เออเป็นแบบ
street นะไม่ใช่ส้นตีนนะ
จริงๆพี่พชร์เป็นคนที่แบบง่ายๆนะถ้าใครเห็นคือเวลาไปไหนอ่ะเนี่ยก็จะไปแบบนี้แหละชิลๆง่ายๆใส่แว่นแล้วก็
ใช่
เสื้อคลุมอย่างนี้จบ หลายคนก็บอกว่าพี่พชร์เนี่ยเป็นแบบผู้กำกับมือทองมือหนึ่งของประเทศ
อ๋อก็กำกับไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผู้กำกับมีหลายคนอย่าชม
แล้วหอแต๋วแตกเมื่อไหร่จะจบบท
เยอะอย่าชมเยอะหอแต๋วแตกนี่เราต้องรอจังหวะก่อนแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งให้อะไรมันเข้าที่มากกว่านี้มันอาจจะกลับมา
แล้วหนังเรื่องใหม่ล่ะครับพี่พชร์เห็นว่าอุ้ยตัวละครมีแต่แบบคุมอยู่เหรอคะ
ก็ตัวที่เอามาเล่นก็ตัวตึงทุกคนนะครับจะถามว่าคุมอยู่ไหมก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับก็เรื่องเสือเผ่นแต่เสือเผ่นเราก็ควบคุมการทำงานด้วยแล้วก็มีผู้กำกับรุ่นใหม่มาช่วยกันแต่เราก็จะคุมอีกทีหนึ่ง
เออ เออ ตอนนี้พี่พชร์ไม่ได้ทำคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วมีคนมาช่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทำงานหนังทำคนเดียวไม่ได้นะโซฟีเอ้ยโซฟาโซฟีโซเบ
โซบี
ทำมันก็ต้องมีทีมงานที่แข็งแรงมาช่วยกันครับผม
อ่า ค่ะอัปเดตนะคะพี่พชร์ยังไงคะ
อ่ะ อัปเดตตอนนี้ก็ทำงานปกติแล้วก็
ไม่ได้ทำงานค่ะอัปเดตเรื่องหน้าค่ะอย่าเปลี่ยนเรื่องค่ะ
เรื่องหน้าก็คือมันทำมาประมาณ7 เดือนแล้ว
ค่ะ
7จะเข้าเดือนที่8นะคือตอนนั้นไปทำก็คือทำแก้จมูกเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าจมูกมันเบี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทำตาโดยวิธีการดึงตรงนี้ขึ้นไปให้ตามันกว้างขึ้น
อ๋อ มีแบบเหล่ากงเหล่ากามอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วตัดกรามออกไปเลย
อ๋อ เออ
ก็หน้ามันก็ถึงเชฟขึ้นไงเมื่อก่อนหน้าพี่จะเป็นเหลี่ยม
ค่ะ ตอนนี้พอใจในแบบ หน้าตาของตัวเองที่แบบเป็นเด็กลงไหมคะพี่พชร์ขา
ก็คือพอใจเพราะว่าหน้าเราเล็กลงไงแล้วก็มันก็จะดูไม่อ้วนไง
ค่ะคือจริงๆแล้วดาราหลายๆคนเขาจะดูโหงวเฮ้งไงว่าแบบทำหน้าแล้วดวงจะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่พชร์
แล้วแต่หลายๆคนเห็นว่าพระเอกที่ไปทำหน้ามาตัวตลกที่ไปทำหน้ามา
เออ
ก็ไม่ดัง ก็หายไปก็มีเพราะว่า
เออ แต่พี่พชร์ดังตลอดนะคะเพราะว่าทุกดราม่าก็คือพี่พชร์ก็คือ
ไม่
ฟาดสนั่น
มันไม่ได้ฟาสนานเราเป็นคนแค่ชอบพูดความจริงแค่นั้นเองว่าความจริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะวงการ
สมัยก่อนมันไม่วุ่นวายถึงสมัยนี้ไงเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีคนแบบ
ค่ะ
คนตามก็ตามไปอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ออกมาพูด
ค่ะ อา
แต่สมัยนี้ทุกคนมีสิทธิ์ออกมาพูดหมดมีโทรศัพท์มีสื่อเป็นของตัวเองมันก็เลย อันไหนจริงอันไหนไม่จริงมันก็วุ่นไปหมด
เออ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในยุคนี้ต้องเก่งแล้วก็ต้องอดทนให้ได้
ค่ะ
เวลาเขาด่าเขาอะไรมาก็ต้องเฉยๆพยายามอย่าขึ้นรถทัวร์ไปเครื่องบินจะถึงเร็ว
เออ แล้วปกติพี่พชร์เองแบบเวลามีทัวร์มาอย่างนี้รับยังไงคะพี่พชร์ขา
อ๋อก็ไม่ต้องไม่สนใจเลยเราก็ปิดรถทัวร์เลยแล้ว ก็หยุดไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาใหม่
เอาจริงถ้าเอ่ยคำว่าพชร์ อานนท์อ่ะไม่มีใครไม่รู้จักนะแต่ทำไมยังจะมีคนแบบว่าเอ้ยผู้กำกับกระจอกหนังไม่ปังทำไมมันถึงมีมาโดยตลอดอ่ะ
น้องคิดดูถ้าหนังพี่ไม่ปังพี่ไม่ได้อยู่ถึงป่านนี้นะพี่ก็ต้องไปตั้งนานแล้วหนังมันได้เงินพี่ถึงได้พี่ไม่ได้ออกเงินทำเองคนเอามาให้พี่ทำ
เออ ค่ะ
น้องคิดดูว่ามีผู้กำกับคนไหนที่กำกับหนังได้ถึงประมาณ 40-50 เรื่องมั้งไม่มีตอนนี้ไม่มีเลยแสดงว่าหนังพี่ได้ตังค์นายทุนก็ถึงฟักเงินมาให้พี่ทำไอ้พวกพูดอะเขาพูดไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราไม่สนใจอยู่แล้วเราก็มีคนที่เขาชอบเรามันก็มีทั้งคนรักและคนเกลียด
ใช่ เออแต่พี่พชร์ เออ
ที่คนที่เกลียดส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ดูหนังพี่หรอก
แต่หนูดูนะหนูไม่เกลียดพี่พชร์นะหนูรักนะคะ
ก็ลองเกลียดสิตบคว่ำเลย เราก็ทำก็คือคนทำมาหากินคนหนึ่งแหละแต่พวกที่จะว่าเราก็ว่าอยู่นั้นเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปทำอะไรให้เขาแต่หมอดูบอกเลยหมอดูบอกว่าคนอย่างพชร์
เออ ฝากบอกนิดนึงค่ะ
อานนท์เนี่ยมีงานทำเยอะแต่ก็ต้องมีแบบเนี้ยมีออกมาด่ามีออกมาอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกไม่ต้องสนใจเราก็ทำของเราไปเพราะว่า
แต่หนูอยากให้พี่พชร์
มันมีคนมาชอบเราก็มี
ใช่แต่หนูอยากให้พี่พชร์แบบฟาดลงไอจีบ่อยๆนะหนูจะได้มีงานทำได้เขียนบ่อยๆ
โอ้ดีเนาะพวกเธอนะฉันก็
<laughs> พี่พชร์ครับสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากบอก วงการบันเทิงเด็กรุ่นใหม่ที่แบบกำลังจะเข้ามาเพราะตอนเนี้ย
มันเยอะเกินไม่รู้ใครเป็นใคร
มันเยอะมากใครใครใครก็เป็นดาราได้พี่พศ
ใช่ก็รักษาความดีเอาไว้คือเป็นดาราเป็นง่ายแต่อยู่ให้นานๆน่ะอยู่ยาก
ค่ะ
ไอ้พวกที่เข้ามาใหม่ๆแล้วทำตัวหยิ่งทรนงอ่ะ มึงได้แค่ปีสองปีแค่นั้นแหละ
แล้วก็ไปเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นอยู่เข้ามาแล้วต้องทำตัวให้ดีให้คนรักให้คนเอ็นดู
เออ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่พชร์มากๆนะคะ
ขอบคุณครับ